อย่าใช้เงินจาก Active Income ไปจนหมด สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน อย่าใช้เงินจาก Active Income ไปจนหมด จะมากจะน้อยก็ต้องแบ่งไว้สร้าง Passive Income จะมากจะน้อยก็ต้องแบ่งไว้สร้างเครื่องผลิตเงิน เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดที่จีรังและยั่งยืนตลอดไป เราไม่มีทางจะมีเรี่ยวแรงในการหาเงินได้ไปตลอด ไม่กี่วันก่อนนะครับ ผมเพิ่งได้มีโอกาสอ่านบทความเกี่ยวกับนักมวยชื่อดังมากๆระดับโลกคนหนึ่งนะครับ ตอนช่วงขาขึ้นเนี่ยเขาหาเงินได้เยอะมากๆ มากเกินกว่าต่อให้ผมเนี่ยมีอีกสิบชีวิตก็อาจจะหาได้ไม่สู้เขา มูลค่าเงินที่เขามีเนี่ยคือระดับหมื่นล้านนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ใช้เงินสมกับมูลค่าที่เขาหาได้จริงๆ เขามีรถหรูเป็นร้อยๆคัน มีนาฬิกาหรูเยอะเกินจะนับไหว ขนาดอ่างอาบน้ำของเมียนะครับ ยังทำด้วยทองคำและเขาก็ยังมีบ้านอีกหลายๆหลังเลย แต่แล้วทุกสิ่งก็ไม่จีรัง และแล้วมันก็มาถึงขาลง อายุของเขาเริ่มมากขึ้น เขาไม่ได้มีเรี่ยวแรงเหมือนเดิม เขาเริ่มชกแพ้ จนสุดท้าย เขาก็ไม่ใช่ท็อปของวงการ รายได้ที่เคยมั่งมีมากมาย มันก็ค่อยๆเริ่มหายไป สิ่งต่างๆที่เขาซื้อไว้ มันไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่มันกลายไปเป็นภาระ บ้านมากมายที่ต้องมีนะครับ ก็ต้องมาจ่ายภาษี และก็ต้องจ่ายค่าบำรุงรักษามหาศาล ชีวิตของพวกเราเองเนี่ย ก็เช่นกัน ผมว่ามันไม่มีอะไรที่จีรังและยั่งยืนเลย พวกเรามีแต่ใช้แรงไปแลกเงินเดือน ซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย แต่ทั้งๆที่มันไม่ได้มากมาย แต่เราก็ยังใช้แรงไปแลกกับเงิน ทั้งๆที่มันไม่ได้มากมาย แต่เราก็ยังเหนื่อยให้กับคนอื่น เอาจริงๆแล้วนะครับ การทำงานแบบ Active Income เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรหรอก เพียงแต่ไอ้เงินจาก Active Income ที่เราหาได้เนี่ย เราอย่าไปใช้จ่ายจนหมด จะมากจะน้อยก็ต้องแบ่งไว้สร้าง Passive Income จะมากจะน้อยก็ต้องแบ่งไว้สร้างเครื่องผลิตเงิน อย่าใช้แรงจนลืมว่าเราจะหมดแรงลงสักวัน Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำ PODCAST ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ